เป็นไรวัณโรคอะ
สมัยก่อนเมื่อนานนานลองทำมาโกนะมีไอ้ตัวร้ายที่มันเก่งซะมีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่เท่ากับจอมมารบูหรอกมันเลยขังข้าไว้ในเพราะว่ากลัวความเก่งของข้าแน่นอนมันจึงจับข้าขังเอาไว้จนแก่งำเหงือกแบบนี้ล่ะ เข้าใจหรือยังล่ะฮะไอเด็กรุ่นหลาน
ครับ
อ๋อ ในที่สุดก็ออกมาจนได้นั่นเนี่ยโอ้ยขังลืม
คุณตาคุณนี่ดูท่าทางไม่เห็นจะมีแววเลยไม่เห็นมีแววเก่งตรงไหนเลยนั่นสิครับคุณพ่อครับ เห็นจะต้องลองทดสอบดูบ้างลูกฮะ ทดสอบนะครับเอาไอเดียครับพ่อครับ
อันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าอันหกอันเจ็ดอันแปดอันเก้าอันสิบ
เดี๋ยวดูลูกเดี๋ยวดูนี่ ปล่อยพลังวังกี่นี่วุบ
จบว้ายโอ้โหเต็มหน้าครับ
ท่าน
ท่านเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เป็นไรไหม
ท่านครับ
อ้อยอ้อย เยิน
ตายไหมเนี่ย
ฉัน
โอ้โห
ไอ้เจ้าพวกบ้าอะไรของแกวะไอ้พวกงี่เง่าพวกประสาทกินซื่อบื้อกระจอกมาอาจมาหาเรื่องกับข้ามหาเทพปู่ของปู่ผู้แสนจะน่ากลัวไอ้สมองนิ่มปัญญาฝ่อเฮ้ยกัดซะดีไหม
กะอยู่แล้วเชียร์เพียงแค่ตาแก่ขี้คุยเท่านั้นเองเห็นไหมลูก ไม่เห็นจะเก่งสักนิดเลยนะครับคุณพ่อครับ
เอ้ยเอ้ยหอบไปสิ่งที่ศัตรูกลัวข้าน่ะคือพลังของข้าความสามารถที่น่ากลัวที่ข้ามีอยู่นี่นะที่พวกมันกลัวจนหัวหด
โอ้โหความสามารถนะครับที่น่ากลัวนะครับ ที่พูดมาเนี่ยคุยหรือเปล่าครับ
ข้าไม่บอกให้โง่แล้วปล่อยให้โง่มันไก่ตาแตกดีกว่านะแหละ
ฮะ ช่วยไม่ได้ฮะถ้างั้นคราวนี้จะเอาหนังสืออย่างว่ามาให้ดู เอามาสนใจหรือเปล่าหนังสืออย่างนั้นอ่ะพ่อเฮ้ยจริงๆนะ
โงกุลทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับ
เชื่อ ดูหนังสือแบบนี้ไปทำไมกันข้ามีตาทิพย์ค่ะไอ้เรื่องแอบดูสาวๆเรื่องเสื้อผ้าอยากดูอะไรกันดูได้
ท่านบรรพบุรุษ
เฮ้ย
งั้นจะสัมผัสกับของจริงเลยเอาหรือเปล่าฮะท่านเฮ้ยเอาเปล่าท่าน
ของจริงเหรอวะอะไม่โกหกนะ
จริงสิครับไม่โกหกแล้วครับ
อะเคยอะเคย
ยังไงซะก็เป็นสายเดียวกับคุณปู่ผู้เฒ่าเต่าแน่นอนเลยแบบนี้ พ่อ